โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์บิ๊กแมตช์เป็นคู่ไหนไปไม่ได้นะครับ ต้องไปที่เวลาตีสองตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาลครับลิเวอร์พูลแชมป์เก่าเปิดแอนฟิลด์เจอกับบอร์นมัธลิเวอร์พูลเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยไปแพ้จุดโทษคริสตัลพาเลซนะครับก็เลยได้แม่อกหักไม่ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ครับแต่ว่าทีมวันนี้ของจริงนะครับอาร์เนอร์สล็อตน่าจะได้ข่าวดีครับท่านกราเฟนแบกที่ไปดูภรรยาคลอดเนี่ยก็จะกลับมาเป็นตัวจริงได้ในคืนนี้นะครับแล้วก็จะเป็น line up สิบเอ็ดคนแรกชุดใหญ่นะครับประตูลีซงเบเกอร์ขวาซ้ายเนี่ยเป็นตัวใหม่ฟริมปงกับเคอร์เคสคู่เซนเตอร์แบ็กก็เป็นฟานไดกับโกนาเต้นะครับด้านกลางเนี่ยน่าจะเป็นกราเฟนแบกซูบอสไลแล้วก็โฟลเรียนเวียสโดยแม็กลิสเตอร์น่าจะอยู่ที่ม้านั่งสำรองก่อนแล้วก็สามแนวรุกโคดี้กักโปโมซาร่าแล้วก็อูโก้เอกิดิเก้ตัวใหม่นะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่บอร์นมัธอุ่นเครื่องมา เจ็ด นัดชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ สอง เกมล่าสุดเสมอโซเซดัดมา ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับอันโดนีอีลาโอรากุนซือก็มีประตูอย่างเปโตรวิชประตูตัวใหม่นะครับจริงๆก็ใช้งานตั้งแต่เกมอุ่นเครื่องแล้วครับเกมรับก็พวกมาโกสเซเนซี่ซาบันยี่พวกนี้พร้อมเล่นตรงกลางไทเลอร์อดัมนะครับแนวรุกนี่อยู่กันแทบจะครบเลยครับองตวนซาเมนโยดังโกออตตาร่าหลุยส์สนิเทราเอวานิลสันจัสตินไคลเวิร์ดนะครับเจอกันฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลเอาชนะไปกลับแบบขาดนะครับในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือน สองศูนย์ ก่อนเกมลิเวอร์พูลเป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลเนี่ยจุดที่น่าสนใจคือเปลี่ยนผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงจากฤดูกาลก่อนเนี่ยก็คือ สี่ ตัวใหม่นะครับดังนั้นตัวเนี้ยอาจจะต้องปรับอยู่ในระดับหนึ่งครับแต่ว่าหลายคนก็ค่อนข้างลงตัวนะครับอย่างเวียสเองหรือแม้กระทั่งเอกิดิเก้ก็ยิงประตูได้ในเกมกับพาเลตมาแล้วนะครับฟริมปงก็ทำได้ครับดังนั้นความมั่นใจมาแน่สถิติที่ผ่านมาเจอบอลหมัดก็ชนะตลอดนะครับห้านัดหลังสุดนี่ปราบแบบสบายๆครับดูแล้วพอถึงเวลาจริงๆนี่ได้กราเฟนแบกกลับมาด้วยพี่เจตมองว่าเกมลิเวอร์พูลน่าจะไหลลื่นนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับลิเวอร์พูลจะประเดิมสามแต้มด้วยการเปิดบ้านชนะบอลหมัดขาดถึงสองประตูได้ครับให้เชียร์ลิเวอร์พูลเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย